เอ่อ
Tao, tortue. Non, il est tortue.
ตอกตูเต่าเนอะไม่ไม่ได้กินเต่าไม่ใช่ไม่มี
Non, non.
เต่า
Ouais, un morceau de tortue, là.
ไม่ใช่ ไม่มีเต่าเนอะโอ้ย กินย่างเต่านะ ไม่ได้ย่างเต่า โอ้ยเนาะเป็ดเป็ดเด้อกับเป็ด โอเค
Et les champignons.
แชมปิญองเห็ด เห็ด
Et
เห็ด <laughs> โอ้ยฝรั่งลิ้นสั่นพี่น้อง วันนี้มันเป็นวันว่างๆ ก็เลยพ่อใหญ่ก็เลยพากินนั่น เนื้อย่างเกาหลีเนาะจ้ะเนาะ แก้หนาวเพิ่นว่า พ่อใหญ่บอกว่าแก้หนาวจ้า ก็มีเป็ดเนาะจ้ะเนาะมีเป็ดจ้ามีเป็ดมีหมู แล้วก็มีปลาแซลมอนจ้ามีปลาแซลมอนมีกุ้งพี่น้อง กุ้งนี่แล้วแต่ว่าเพิ่นสิลวกบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดเนาะจ้า
Ah, ça c'est pour toi, là.
นี่จ้าพี่น้องก็คือข่อยผสมเบิดแล้วเนาะบ่ได้แยกเนาะจ้า ไม่ได้แยก
Mets là, mets là, comme ça, ça fait un peu.
อ่ะโอเค พ่อใหญ่เพิ่น สิใส่เพิ่นว่า <laughs> อันนี้เป็นแชมปิญองเดอะปารีสเนาะจ้า
Maintenant, tu manges toi.
แชมปิญองเดอะปารีส
Mm. C'est un peu joli.
อ่ะพ่อใหญ่อยากบาร์บีคิวตัวตัวบาร์บีคิวจะดี
Mm.
บาร์บีคิวมันจังหอมเพิ่นว่า
Ça.
กินกันสองคนจ้า มีเป็ดเนาะจ้า มีปลาแซลมอนพี่น้อง ที่จริงเครื่องย่างอันนี้น่ะแบบนี้เนาะค่ะเนาะแบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง มีขายอยู่อัน แมคโครเนาะจ้า กินได้หกคนน่ะกินได้แบบสบายแบบ ย่างทันน่ะพี่น้องให้ว่าเดี๋ยวนี้ซุกทันน่ะ ซุกทันจ้า ส่วนแต่ข่อยกินกันสองคนจ้ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ อ่าแล้วก็มีปลาหมึกจ้ะ ปลาหมึกเราก็มี
T'as mis un truc dessous, ça, pour que ça coule, là?
เออวีวีพออีซีจะดีปลาปมแดง
Ah, pas de problème.
อ๋อ มีปลาหมึกด้วย ก็บ่ต้องพิถีพิถันเนาะจ้ะเพราะว่าเฮากินกันสองคนผัวเมีย น้ำจิ้มก็มีเป็นถุงจ้า เรามีน้ำจิ้มเป็นถุงเลย
Mm, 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 mm.
เดี๋ยว ย่างย่างให้มัน สุกพร้อมๆกันเอามาตัวตัวซอยกันย่างซอยกันกินจ้ะอยู่สองคน ฉลองการอยู่บ้าน <laughs> ฉลองการกักโตเนาะจ้า เอ้ยคักเยอะ พ่อใหญ่เพิ่นใส่เกลือจ้ะเพิ่น พ่อใหญ่นี่มักกินเค็ม
Ah, c'est bon, mais
เป็นอกเป็ดนะจ๊ะเนาะ อกเป็ด อยากลวกก็ลวกพี่น้อง ข่อยได้แม่นว่าเป็นกุ้งข่อยก็มักลวกจ้า ปลาหมึกเนี่ยพ่อใหญ่จะบาร์บีคิวใช่ไหม แต่สำหรับค่อยนะไม่
Ah, tu mets dedans, toi?
เว้ยปลาหมึก
Saumon aussi? Ah ouais?
เว้ยปลาจิปเปอร์กุ้งปลาอะไร กุ้งกับปลาดำ
Ah ouais, ouais, le con, oui. Oui, oui, mais.
ลองเบิ่งว่าสองผัวเมียนี่สิกินเบิดบ่พี่น้อง
Ah, c'est bon, mais bon.
โอเคมันเต็มแล้วพ่อใหญ่ว่ามันเต็มแล้ว
On en remettra.
โอ้ละลา <laughs> เต็มแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วเราก็มาลองกินว่าว่าเราจะกินได้ขนาดไหน เดี๋ยวกลับให้พ่อใหญ่กันจ้ะ ฝรั่งบางคนเพิ่นใส่ไม้ตะเกียบบ่เป็นได้จ้า บ่มีแนวเฮ็ดแหละพี่น้อง คลิปก็บ่ได้ลง <laughs> ขี้คร้านตัดพร้อม อกเป็ดน่าจะอกเป็ด โอ้ย ปลาแซลมอน เครื่องซื้อมาจากเมืองไทยเด้อจ้าเครื่องเครื่องย่างน่ะ เตาปิ้งนี่นั่นซื้อมาจากเมืองไทยจ้า แต่ว่าเอามาเปลี่ยนปลั๊กเอาจ้าพี่น้อง เราก็มาเปลี่ยนปลั๊กเอาได้ เพราะว่า ปลั๊กเมืองนอกกับปลั๊กเมืองไทยมันใช้ไม่เหมือนกันเนาะ มันบ่คือกันจ้ะ กุ้งนะปลาปลาปลาโพฟรีนะกุ้งอะอร่อย โอ้ยปลาแซลมอนเนี่ยมัน หนีบยากเลยพี่น้องหนีบไปหนีบมามนตุ้ยตุ้ย มันไม่เหมือนเป็ดนะ อยู่บ้านวนไปจ้ะพี่น้องออกจากบ้านบ่ได้เนาะ เราก็กินอันนี้แหละ เอาพ่อใหญ่บไดิเปิดเตานี่โต๊ะแวะป่ะ
Ah oui, ouvert.
ฮอตพอตอ๋อ อันนี้เป็นซุปเนาะ ตรงกลางจะเป็น
Ouvert, enfin,
ซุปจ้า
hein.
เป็นเตาเป็นหม้อซุป
Voilà.
เป็นหม้อซุปจ้ะพี่น้อง
Ça fait pas beaucoup, hein?
ฮะ
Ça fait pas beaucoup.
โอ้ย เดี๋ยวใส่ โอ้ย
Bon, bon.
ปลาปอมแพง <laughs> โอ้ยโอเค เรียบร้อย โอเคสวัสดี
Oui, un petit quand même. Ah oui.
เรามีซอสที่เอามาจากเมืองไทยด้วยจ้ะเนาะเดี๋ยวให้เบิ้งกัน อันนี้เป็นซอสสุกี้เนาะจ้า
Un peu ouvert, hein?
อุ้ยอุ้ย ซอสสุกี้เอามาจากไทยจ้าแต่ว่าเปิดละละแต่ว่ายังบ่เรียน เอาใส่ขวดใส่หยังใบพ่อใหญ่ก็เลยใส่หนีมาก่อนจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องโอ้ยตาอยากกินตาแซ่บ อยากกินก็กินพี่น้องพ่อใหญ่ว่า อ้วนกับกะยามันดอกไปลดที่หลัง <laughs> มันว่างเนาะเฮ็ดได้ล่ะ อันนี้เป็นเป็ดเนาะจ้า อกเป็ดเด้อโอ้ยน้ำลายแตกพี่น้อง อกเป็ดจ้า อืม มาบอกเลย อือหือ ตัวเบเซ่กับเบเซ่
Non, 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 ça c'est rare.
เนาะ อ่าอร่อยมันแต่นั้น เป็นเนื้อจ้าเนื้อหมูเนาะ ตื่นมาเช้ามาพ่อใหญ่เพิ่นกะหั่นเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เมียตื่นมาคือผัวเรียบร้อยไปแล้วแค่ข่อยมาเฮ็ดซุปจ้ะ อือหือ กุ้งไม่จำเป็นต้องสุกมากกุ้ง อะไรมันก็แซ่บจ้ะพี่น้อง ไปอยากกินน้ำมาเด้อจ้า มีเป็ด อกเป็ด มีปลาแซลมอน หมู ปลาหมึก กุ้งจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ อยู่สองคน ถ้าจกตากันอยู่สองคนจ้า ครีมันแต่นังตะปาแฟมี
Non.
ไอ้พ่อใหญ่เพิ่นนั่นเบเซปะจิเปอ ไอ้พ่อใหญ่เพิ่นนั่น ลด ลดไอ้ความร้อนเนาะจ้าเตา เตาย่าง จ้าพี่น้องปลาหมึกคดเบิดไหม อืม
Ah, mais on veut mettre le lin.
แซ่บแซ่บอร่อยจังเลย
Ah, mais ça, c'est pas beaucoup de
แซ่บแซ่บพี่น้อง มากินน้ำกันเนาะจ้ากินฮ้อนๆจ้ะ อืม คุยตู้
Hmm.
คุยตู้มันจะแนว
Ouais.
โอ้ย มันดาดปาก อือหือคุยตู้มันจะแนว
Mais il va rester pratiquement.
อืม
C'est pas cuit là.
ปอเลยบุยบุยฟอตัวนี้ปัสตูอังกอ บอกพ่อใหญ่ว่ามันสุกบัดละให้เรากินจ้ะพี่ น้อง
Qui on laisse là? Pour après, hein.
อืม อุ้ย แต่เราสิบ่ทันข่อย ตัว จะบอกเออ
Ouais.
จะดิ มาดันนี่
Oh, oui, oui.
เด้อ
Bon.
อืม ขอถามมาเอาสักคำบ่ตอนเป็ด พ่อใหญ่บอกกินโลดกินโลดย่านข่อยบ่อิ่มว่ะ กินเลยกินเลยเห็นป่ะ นี่จ้ะพี่น้องอกเป็ดจ้ะ
Cuit là, non.
เว้ย อกเป็ดแล้วก็ติดมันเด้อพี่น้อง ว่าว่าพิษติดมัน หนังน่ะ อกเป็ดย่างดีอ่ะติดหนัง เตาอันนี้มันจะแยกจ้ะ ความร้อนไอเตาย่างอีกที่หนึ่งความร้อนในซุปอีกปุ่มหนึ่งเนาะคนละปุ่มจ้ะพี่น้อง เป็นตาซื้อจะซื้อมาไว้เฮือนเนาะจ้ะเนาะ อืมจับจับจับ
Ben non.
แซ่บครับจ้ะแซ่บแซ่บ
Ah, c'est tout après.
อือหือ
Arrête, on est tranquille.
อือหือ Aber ist nicht so maintenant.
Mm.
โอ้ยแซ่บครับพี่น้อง กินเพื่อได้จ้า กินไม่หมดจ้าพี่น้อง กินบ่เบิดกินบ่เบิด เฮ็ดเอาใดละบาทนี่ เก็บ ที่ย่างก็ยังกินไม่หมดเนาะจ้ะเนาะส่วนในหม้ออันนี้ก็ได้ใส่รอบเดียวเพราะว่า มันกินบ่เบิดแต่พี่น้องกินสองคนหนึ่งเนาะ มันบ่มีคนแย่งแหม แต่บ่ โอเคนะคะเนาะเดี๋ยวขอกินอีกให้มันเบิดจ้าแล้วก็จะได้เก็บก็จะได้เฮ็ดแนวอื่นต่อเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง บ๊ายบา
Bye bye.
ยสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
Allez, cap.
<laughs>